ครับผมกราบนมัสการครับผม
เออเจริญพรโอ้ยุ่งเลยแล้วก็มาไม่รับเลย
<laughs> พอดีผมอยู่ข้างนอกครับ
อยู่ไปไม่ได้โอ้โหรู้อยู่แล้วทำงานที่มันจะติดไปแล้วก็แล้วแต่
ครับ มาเห็นเบอร์ไม่ได้รับผมก็เลยรีบโทรกลับครับ
เออโทรมาเรื่อยว่าจะให้ให้ก่อนก่อนเขาไง
ครับผม
มันจะได้ชัวร์ๆ
ครับ อ่าบุดหวิดเนาะครับเนาะ
โอ้โห ลอยสองได้ตังค์เลย
อืม
ลอยสองวิ่งสองได้ตังค์
ครับถ้าถ้าวิ่งได้ตังค์เพราะว่า เออให้เด่นสองวิ่งสอง ลูดสอง
นนทิยาหัวเราะกาก
<laughs>
เฮ้ยหวยบ้าๆจะออกแล้วสองสองเกือบไปนี่บอกแล้วถ้ามาสองก็ชึกเลยนะ
ครับ
อืมเทวดามันบังนะโยมนะ
เออมันยังยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงครับ
เทวดามันมาปิดกั้นหนทาง มาสองสองถ้ามาถ้าถ้าสองสองมาทั้งหลังฉันถูกหลายแสนเลยนะ
ครับ
อืม ดีมันมาทั้งหน้าถ้ามาทั้งหลังแล้วโอ้โหกินหมูกระทะไม่หวั่นไหวเลย
<laughs>
โอ้ ถ้าลงซื้อซื้อตัว ถ้าถ้ามาตองสองเต็มๆเลยเนี่ยสองล้านกว่านะ
อ๋อถ้ามาสามตัวใช่ไหมครับ
ถ้าสามตัวมาสองล้านกว่าซื้อตัวสองพัน
อืม
สองพันแล้วแล้วเลขท้ายสองตัวอีกตัวละพันละพัน
ครับ
ซื้อทุ่มถ้าตัวไหนจะรักกันซื้อตัวสองพันสองพัน
ครับ อ่างวดงวดที่แล้วไม่มางวดนี้มาแน่นอนครับ
วันนี้สัญจรเบิ้ลแน่นอนเลยโยม
อือฮึ
วันนี้เบิ้ล ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เบิ้ลร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
เบิ้ลแน่นอนที่สุดเลย
ครับ
เดี๋ยวก็มีเลขไม่กี่คู่เลย แล้วก็ให้ทีเดียวแล้วก็จะไปให้โค้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ให้เลขอื่นอีกก็ให้เลขเดียวนี้
ครับ ครับ
อืม ฉันก็โยมพร้อมไหมอ่ะ
ครับผมพร้อมแล้วครับ
พร้อม ให้เลขดับก่อนเลย
ครับ
ให้เลขดับ ข้างบนนะ
ดับบนนะครับ
จะ
ครับผม
สี่
ดับบน
สามหนึ่งเขียนเลขไม่มาดีกว่าเขียนเลขไม่มาดีกว่าเลขดับมันดูยังไงฟังยังไงทำแม่งทำแม่ง
ครับ
อืมสี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
จ้ะ
ครับผม
ปักปักหลักบน
ปักหลักบน
สองแปด
ปักหลักบน สองแปด
อืม สามตัว
ครับ สามตัวครับ
สองห้าห้า
สองห้าห้า
แปดห้าห้า
แปด ห้าห้า
หกห้าห้า
หก ห้าห้า
ห้าห้า
ครับ
สองตัวบนห้าห้า
สองตัวบนนี้ ห้าห้า
วิ่งห้าเลยตัวเดียวลอยห้าเลย
วิ่งห้าวิ่งห้ารูดห้าไปเลย
ใช่ห้าห้าในเชื่อขนมกินเลย
ครับ
ดูกันดิ ข้างล่าง แปดแปด
ล่างแปดแปดอ่า
สองแปด
ล่าง ล่างนี้วิ่งตัวไหนครับ
ล่างเอาแปดแปดเลยสองไม่ไม่วิ่งเอาเอามาทั้งคู่นั่นแหละ
ไม่วิ่ง จับคู่เลยเอาแปดแปดเลย
เออแปดแปดกับสองแปดเลย
กับสองแปด
เออแค่แค่สองเบอร์แค่นั้นไม่ไม่ให้เยอะ
อ๋อครับผม
ถ้ามันจะถูกมันก็ถูกแค่นั้นแหละมันไม่ไปเลขมันเลขมันออกตัวเดียว
ครับ <laughs> มันออกตัวเดียวเนาะ
ฉันก็โทรหาโยมเอ้ยเดี๋ยวมันจะไปลงซ้ำซ้อนกับเขาออกมันเตอร์เดินจะชัวร์แต่เลขฉันให้ไปนี่ไม่ค่อยตรงกับใครหรอก
อืมใช่ครับ งวดที่แล้วหลวง
งวดที่แล้วจิบโอ้โห
งวดที่แล้วหลวงพ่อก็ไม่ตรงกับใครนะ
แทบแทบนอนไม่หลับฉันรูดตั้งแต่เนี่ยฉันให้รูดเลยนะโยมนะ ให้รูดตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเลยนะห้านี่นะ
ครับ
มีเปอร์เซ็นต์ได้ตังค์เลยเนี่ยสักยี่สิบบาทเนี่ยตัวยี่สิบบาทเลยตัวละสิบบาทตัวสิบบาทเนี่ยอย่างฉันรูดสองเมื่อวันที่แล้วเนี่ยฉันไม่ได้โต๊ดแค่นั้นเองฉันลืม
อื
แต่ไม่ลืมแล้ว
ม
ก็คิดว่าสองเนี่ยน่าจะมาสองสองสองเลย อืม ถือตองสองเราก็รูดเลยรูดทั้งในในเว็บทั้งนอกสามสี่เจ้าไม่เคยโต๊ดสักเจ้าเลย แล้วไปตอนเช้าไปซื้ออีกซื้อก็รูดไปแหละรูดแล้วเขาแถมไง
ครับอ๋อ
แถมจากที่แถมซื้อ สองหนึ่ง
มีมีแถมอีกต่างหาก
เออมีแถมมันร้อยร้อยละสิบไง
<laughs> อ๋อครับ
ร้อยละสิบ เออทางนอกเนี่ยแทนแทนแทนในเว็บมันไม่แถมในเว็บมันมีแถมแถมมันให้ราคาอย่างบาทหนึ่งก็เก้าสิบห้าบาท
อืม
แต่มันตัวมันอยู่ไหนไม่รู้ไงถูกถ้า ถ้าไปร้านก็ยังหนาวอยู่แต่ซื้อในเว็บก็จะซื้อแค่หลักแสนนะก็ถูกก็ถูกหลักแสนหลักหมื่นเงี้ย
ครับ
ร้านร้านก็ซื้อข้างนอกซื้อหลายๆเจ้าไง
ครับ
ซื้อเจ้าละตัวละเจ้านี้ห้าร้อยเจ้าโน้นห้าร้อยซื้อหลายหลายหลายเจ้าถ้าเจ้าเดียวบ้านนอกนี้ทุ่มตัวไปร้านก็ ระแวงอยู่นะ
ครับ
อืม
เออก็เสียวๆอยู่นะครับ
อืมเสียวเป็นล้านแต่ฉันก็ซื้อตัวสองพันสามพัน ถ้าถ้าอยู่บ้านนู้นเลยที่เคยอยู่นครสวรรค์อยู่กับเจ้าใหญ่นั้นเขาลอยตัว ลอยเท่าไหร่ไม่อันเลย
อืม
วันนี้ล่างดับหนึ่งนะโยมนะ
ล่างดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ล่างดับหนึ่ง เลขไม่มาหนึ่งหนึ่งนี่ใครซื้อรับกินเลย
อืม
รูดตั้งแต่ศูนย์ไปถึงเก้าแล้วถ้าไม่มีหนึ่งแล้วไม่ไม่มีหนึ่งแล้วไม่ต้องเลยไม่ได้ไม่มีอ่ะงวดที่แล้วฉันบอกข้ามาไหมแล้วมาไหม ไม่มา
อืม
อืมศูนย์ สี่แปดมาไหมแล้วไม่มา
ครับ
แต่คุยกับโยมบอกเดี๋ยววันนี้ฉันจะให้ลงไหม
อ๋อครับ
งวดที่แล้วฉันก็บอกโยมไปศูนย์สี่แปดไม่มาแล้วโยมห้าเนี่ยหมดสิทธิ์คำซ้อยเลยไม่มาแล้ว <laughs> วันนี้หนึ่งเด็ดขาดไม่มา
ครับ
ใครใครซื้อรับกินเลย อืม
ครับ
อืมสั่งก๋วยเตี๋ยวเชื่อกินได้นะ
อืมครับผม
เลขเลขร้อยหลักร้อยของฉันข้างบนค่อนข้างแม่นนะโยมนะ สองกับแปดเนี่ย เอาใจข้างหน้าก่อน แปดห้าห้าสองห้าห้าเนี่ยหนักหนักไว้หน่อย
แปดห้าห้าสองห้าห้าให้หนักไว้นะครับ
อืมใช่เพราะเลขมันมาแค่สี่คู่เองโยมเนี่ย มันมาสี่ห้าห้าแต่กระสี่มันดับไปแล้วไงดับมันก็ชนเด่นอีกนะลงสี่สี่สี่ห้าห้าไปเบอร์ก็ได้
ครับ อืม
ดับแล้วมันมาชนเด่นมันมาสี่สี่ห้าห้าหกหกเลย แต่ห้ามันมาเยอะกว่าเขาไง
ครับ
อืมห้ามันมาเยอะก็เลยวิ่งห้าไปเลย ถ้าถ้ามาห้าห้าเข้าหลักร้อยแปดกับสองของฉันค่อนข้างจะมาหลักร้อยเกือบทุก น้อยงวดที่จะไม่มานะโยมนะหลักร้อยฉันเนี่ยค่อนข้างจะบอกแม่นเลยนะ
ครับ
อืม โอ้โคตรเสียดายของความเสียดายเลยโอ้โห
<laughs> อืม
เงินเป็นล้านหลุดลอยไปก็เลขแต้มเดียวอ่ะ
ครับ
อืมเนี่ยนะโยมนะ
สองสองมาสองหนึ่งว่าผมเสียดาย
ถ้าสองสองมาทางหลังก็ยังได้อยู่หลายแสนอยู่
ครับ
ก็ถูกสองสองไง
ครับ
อืมงวดนี้ห้าห้าโยมทั้งบนไม่ต้องลงล่างเลย
ครับผม
สัญจรเบิ้ลแน่นอนเชียงใหม่เชียงใหม่ก็เจ็ดร้อยยี่สิบแปดปีฉันจะให้ถือสองแปดเองนะสองแปดแปดเจ็ดอะไรพวกนี้แต่ฉันชอบแปดแปดไง
ครับ
อืม แล้วมาตรงกับของฉันด้วยนะของฉันก็แปดแปด แปดสองแปดเนี่ยข้างบนที่ฉันล็อกได้เมื่อวานที่แล้วฉันได้เก้า สองแปดคะแนนฉันตัดแปดออกไปไงว่าแปดมันดับเกือบเกือบจะมาสองข้างล่างเองมันนะเกือบจะมาโดนข้างล่างมันนะแปดนะ
ครับ
ออกออกแปดสามไปมันนะ อืมวันนี้ให้แปดสองก็แปดแปดเลยโยม
อือฮึครับผม
ใครใครเขารักอะไรเอาเอาเจ็ดเอาอะไรแต่ฉันไม่ค่อยเน้นทั้งล่างฉันฉันหวยฉัน เลขฉันจะเน้นทั้งบนนะ
ครับผม
อืมเนี่ยห้าห้านะ ฉันว่าถ้าใครเขารักก็ทุ่มเลยไม่ต้องไปดาดดื่น
ครับ
หรือรักจะลูดก็ลูดไปเลยตั้งแต่ศูนย์ไปถึงเก้าเลยตัวละสิบบาทคูณสิบบาทนี่ก็โอ้มาก็ได้ทุนคืนเออได้กำไรอีกห้าหกพันก็สบายสบาย
ครับ
ไม่ต้องไปวิ่งสารวนหาเยอะ ของฉันฉันก็บอกว่าค่อนข้างแม่น ฉันก็ศูนย์ศูนย์ก็เข้าสองสามก็เข้ามางวดนี้เข้าสามตัวเลย
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่เข้าหวยฉันเข้าบ่อยมากฉัน
อือฮึ
ฉันมันไม่ไม่เก่งโทรศัพท์ไงหาทางนำเสนอไม่ได้ไง
อ๋อครับผม
ขนาดไลน์โยมเนี่ยฉันยังทำไม่เป็น
<laughs> อ่า
อาศัยคนอื่นก็ก็ทำให้ของนนทิยาเขาขึ้นเบอร์มามีไลน์ไลน์ก็เบอร์พร้อมมาเลยไปขอพระหนุ่มก็ทำให้กดปั๊บติดโป้เลยขึ้นมาเลย
อือฮึ
นนทิยาก็ให้บอกโอ้ยเสียดายเลยแต่ว่าให้ไปทีแรกคนรอบ
ครับก็สำหรับแนวทางของหลวงพ่อพิษณุโลกนะครับงวดนี้เพิ่นว่า ดับบนหรือว่าเลขไม่น่าจะมานี่นะครับสี่สามหนึ่งนะครับเลขปักหลักเพิ่นหรือว่าเลขหลักร้อยเพิ่นนี่นะครับก็สิมีสองกับแปดนะครับเป็นสองแปด สามตัวเพิ่นจับให้สองห้าห้าแปดห้าห้าหกห้าห้านะครับ ตัดสองตัวก็แค่ห้าห้านะครับวิ่งห้ารูดห้าตลอดสาย ล่างนี่เพิ่นให้แปดแปดกับสองแปดนะครับเด้อเลขไม่น่าจะมาข้างล่างก็คือหนึ่งนะครับไม่มาแน่นอน ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงสุขโซกันหมานครับ สวัสดีครับ